ไหวไหมพ่อหนุ่ม
โอ้
พวกเรามาช่วยแล้ว มาเคลียร์คนเจ็บออกจากเครื่องก่อนแล้ว
นิ่งนิ่งนิ่งอย่าขยับนิ่งไว้
เป็นอะไรมากไหม มีวิทยุไหม
โอ้ถ้าจะแย่
ไอ้หนู ยินดีที่รู้จักนะ จำวีรกรรมเพื่อชาติฉันไว้ด้วยนะ
โอเค
เกิดแน่งานเนี่ย
โคตรบ้าเลย
ถึงที่หมายใน2 นาที
เอาขึ้นจอใหญ่เลย
ได้ครับผม
Predator 01 โอ้เวรกรรมนี่มันแผนลวงเริ่มปฏิบัติการพายุเพลิงบุกเลยทุกหน่วยส่งนาวิกเข้าพื้นที่เลย
พี่วอลลอดสั่งชุดจู่โจมออกปฏิบัติการบุกโจมตีได้
รปภ.ริปเปอร์ชุดจู่โจม
เห็นแซมแล้ว
เฮ้แซม
ไอรอนไฮ
เดี๋ยวจะนำไปกลุ่มเสาไปหาออปติมัส
ออกไปแซมวิ่งไปทางกลุ่มเสา
ไปกัน ให้ตายนี่แหละเจ้าเครื่องนั้นสร้างไว้อยู่ใต้พีระมิดถ้ามันเปิดเครื่องได้ อาทิตย์ดับ ข้ามศพฉันก่อน ข้ามศพฉันไป ซะก่อน
เรือ USS Stennis แสดงตนด้วย
มัวทำอะไรอยู่ ดูการ์ตูนอยู่เหรอหรือดูบอลหรือมัวแต่ติดละครน้ำเน่าเรามีดาวเทียมตั้ง300ดวงทำไมไม่มีใครมาช่วยสักคน
กรุณาแสดงตนด้วยครับ
แกชื่ออะไรกะลาสี
ไวเดอร์ผู้บังคับการเรือบรรทุกเครื่องบิน USS John C. Stennis ทัพเรือสหรัฐ
โอเคกัปตันไวเดอร์มีเจ้าหน้าที่ซีมอนจาก Sector 7มีจักรกลต่างดาวจอมชั่วตัวแม่กำลังจะเตรียมระเบิดดวงอาทิตย์เราเลือกเอาจะรู้ให้ได้ว่าผมเป็นใครหรือจะให้คนตายเป็นพันๆล้าน
โอเคคุณซิมมอนส์เข้าเรื่องครับ
5 กิโล ทางทิศตะวันตกของอ่าว มีข้าศึกต่างดาวกำลังตกแต่งพีระมิด ความหวังเดียวของเราคืออาวุธต้นแบบที่ชื่อเรลกันอาวุธยิงวิถีโค้งความเร็ว7มัค
นั่นมันเป็นข้อมูลลับ
ไม่ต้องเอามาพูดกับผมเลยไอ้เรื่องข้อมูลลับเนี่ยเข้าใจเอาละแต่ตอนนี้มีเรือพิฆาตในอ่าวซึ่งผมรู้ว่ามีสั่งให้เขาเตรียมยิงเรกันนั่นด่วน
ติดต่อเรือพิฆาต USS Kidd
อัลฟาทีมปีกซ้ายทางนี้ไปเลย
ไปตรงไหนครับ
ตั้งแนวยิงเลย
ไปเร็วไปเร็วไป
เร็วตั้งแนว ออกวิทยุมาเร็วเอ็ม
ตอนนี้ขอกำลังสนับสนุนทางอากาศด่วนที่สุด
ทั้ง16หน่วยรบรายงานตัวกับบังเกอร์ 88 อัลฟาเซียร่า
B1 บินไปทิศ 090 ภารกิจทิ้งระเบิด JDAM 2,000 ปอนด์
ได้อะไรบ้างเข้าไปไม่ถึงครับตอนนี้อยู่ห่าง600 เมตรมุ่งไปที่หมู่เสา เอาละพระเอกของเรามาแล้ว
แซม มองเห็นแซมแล้ว
มาเร็ว
22ยิงคุ้มกันพลเรือน2คน12 นาฬิกา
เอ็กซ์ คุ้มกันด้วย
ทางอากาศหยุดยิงกำลังช่วยเหลือพลเรือน
มาเร็วมิเคล่า มาดิ เข้าไปเลย ดูซิว่าใครมา ขอให้การมาของพวกเราคุ้มค่านะ
แล้วออปติมัสล่ะ
อยู่ทางโน้นอีกฟากของสนาม